สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อเนี่ยมาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ ตอนนี้บ่าวบ้านนาออนทัวร์จะมาถ่ายบรรยากาศโดยรวมของ ถนนพุทธบูชาเนาะตรงไปข้างหน้าก็เป็นสวนธนบดีลมเนาะอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านสวนธนที่บ่าวบ้านนาอยู่นี่ก็จะเป็นโลตัสเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็คือพุทธบูชาซอยสี่เจ็ดเนาะเพื่อนๆเนาะตรงไปก็สามแยกหน้าหลวง เลี้ยวซ้ายก็ออกไป บางประกอบบางประแก้วเนาะเพื่อนๆเนาะถ้าตรงไปทาง ขวามือนิดๆก็ออกไปทางตลาดรอกเอสถนนประชาอุทิศนะเพื่อนๆ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของ ถนนพุทธบูชาตอนนี้เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิไปวัดพุทธเนาะก็เลยสิมาถ่ายภาพมุมนี้ให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะที่ว่าไปทาง วัดพุทธบูชาออกถนนพระรามสองนะเพื่อนๆเนาะ เออเป็นนี่ก็เป็นถนนพุทธบูชาเด้อ อันนี้ก็เป็นซอยสี่สองเนาะเพื่อนๆเนาะ ซอยที่บ่าวบ้านนาเคยทำมาก่อนแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ปทุมธานี ตำบลนาใหม่ลาดหลุมแก้วเนาะเออประมาณนี้ เดี๋ยวสิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งใหม่อีก สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนนำมาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เด้อมื้อนี้มื้อนี้พามารีวิวถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตตะคุ ถนนพุทธบูชานี่ก็สิมีสะพานลอยอยู่สะพานเดียวเนาะ หน้าหมู่บ้านสวนธนเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆจะได้ที่นัดเจอกันอยู่ วัดพุทธบูชาก็สิมีสะพานลอยอยู่สะพานเดียวเนาะหน้าหมู่บ้านสวนธน นี่ก็เป็นรถกระป๋องนะที่วิ่งจากวัดพุทธบูชาไปบางประกอกเนาะบิ๊กซีบางประกอกแล้วก็โลตัสบางประกอก ก็จะมีสายเจ็ดศูนย์กับสายหนึ่งศูนย์เนาะ ถ้าวิ่งมาทางนี้ถ้าเป็น สายเก้าเก้าพวกนั้นก็จะเป็นสายพวก ตลาดบุงคูเนาะ ทางนี้ก็จะมีอยู่สายหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนาะถ้ารถเมล์ผ่านก็คือผ่านจากวัดพุทธหัวลำโพงถ้าเป็นสายรถเมล์นะเพื่อนๆเนาะ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นตลาดสวนหมากเนาะเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นตลาดสวนหมากพุทธบูชาฝั่งตรงข้ามกับซอยสี่สิบ <coughs>